Hello everyone, today we will present Project Approach. สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงการมะพร้าวแสนอร่อย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
มะพร้าวสมุนไพร ขึ้นมาเป็นน้ำ
รสชาติหวานน้ำ
เนื้อ
เนื้อสัตว์ของมัน
ของมัน
มะพร้าวภาษาอังกฤษเรียกว่า coconut ครับ ภาษาเมืองว่า บะเป้า ภาษาอีสานว่า บักพร้าว ภาษาใต้ว่า ลูกพร้าวครับ ขอบคุณครับ
การเจริญเติบโตของมะพร้าวสืบค้นจากยีนได้แก่มะพร้าวงอกมาจากเมล็ด กลายเป็นต้นกล้าอ่อน ต้นกล้าต้นมะพร้าวออกดอกเป็นผลมะพร้าวครับ
ส่วนประกอบของมะพร้าว สืบค้นจากสังเกตของยีนได้แก่เปลือกชั้นนอกสีเขียว เปลือกชั้นกลางเรียกว่ากาบหรือใย เปลือกชั้นในเรียกว่ากะลา เมล็ดของน้ำมะพร้าวคือเนื้อและน้ำตาจะเจริญเติบโตเป็นต้นอ่อนผ่านตาของกะลามะพร้าวครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ของมะพร้าวคือช่วงจากจุด สองสายพันธุ์ ต้นสูงต้นเตี้ยครับ ขอบคุณครับ
มะพร้าวมีหลายชนิด เช่น มะพร้าวน้ำหวาน มะพร้าวน้ำหอม ค่ะ
มะพร้าวมีประโยชน์หลายอย่าง จากการสืบค้นสอบถามผู้ปกครอง เช่น ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำไม้กวาดทางมะพร้าว และทำภาชนะใส่อาหาร ทำของเล่นเดินกะลา และนำไปทำกระทงลอยน้ำได้ครับ ขอบคุณครับ
มะพร้าวที่ใช้ทำขนมได้แก่มะพร้าวอ่อน มะพร้าวทึนทึก มะพร้าวกะทิ มะพร้าวห้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ
มะพร้าวมานำมาทำอาหารและขนมได้ เช่น ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน มะพร้าวทอดกรอบ มะพร้าวคั่วค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you for watching. ขอบคุณค่ะ
โค